สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำคูหาภิมุข หรือวัดหน้าถ้ำนะครับ นี่วัดถ้ำยะลา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวข้างในกันว่า ไปดูบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มี เห็นเขาบอกว่าภายในถ้ำจะมีเกี่ยวกับพวกประวัติพญานาคต่างๆอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าป่ะ แล้วนี่ก็เป็นความสวยงามของวัดถ้ำคูหาภิมุขนะครับ ซึ่งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวภายในวัดอีกนะครับ อย่างเช่นถ้ำต่างๆนะครับ ภายในวัดนะฮะแต่ช่วงที่เรามานี่นะครับ จะเป็นช่วงที่เขาปิดนะครับ ก็คือปิดไม่ให้เข้าชมนะครับ เพราะเนื่องจาก ด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยปิดไม่ได้ให้เข้าชม แต่เรายังสามารถขึ้นไปไหว้พระด้านบนได้นะครับ อย่างที่พาไปชมมานะครับ แล้วก็ ถือว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดยะลาเลยนะครับ และยังไงท้ายนี้เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ